มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ผมร่วงเกือบหมดหัวค่ะ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 64 เวลา 10:30 น.ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 92/6 ถนนปฏิพัฒน์ ที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ เพื่อพบกับนางสาวมนัญญาเผือกคูมอายุ 41 ปี ประกอบอาชีพเป็นพนักงานขายบริษัทขายรถมอเตอร์ไซค์บริเวณ แยกอามจุยตุยในตัวเมืองภูเก็ตค่ะ หลังร้องเรียนผ่านสื่อนะคะว่าฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นบูสเตอร์เข็มที่ 3 และมีอาการผิดปกติก็คือมีอาการผมร่วงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งปัจจุบันต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเพื่อไปหาหมอที่คลินิก แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นปัจจุบันต้องเอาวิกผมมาใส่ไปทำงานค่ะ ผู้เสียหายเปิดเผยนะคะว่า ตนเองเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ เป็นซิโนแวค แล้วก็เข้าฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 2 เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2564 และเข้ารับการฉีดบูสเตอร์วัคซีนแอสตราเซเนกาวันที่ 16 กันยายน 2564 โดยหลังจากฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ พอหลังนะคะมาถึงบ้านก็มีอาการไม่สบายเป็นไข้ประมาณ 2 วัน ตัวร้อนปวดหัว ปวดข้อ หนาว เพลียเหนื่อย และประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนสังเกตเห็นว่าผมเองเริ่มร่วงนะคะ ผมเริ่มร่วงเป็นกระจุกกระจุกนั่งเฉยๆโดนพัดลมเป่าผมก็ร่วง เสยผมก็หลุด จากนั้นเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 64 นะคะ ตนเองตัดสินใจไปหาคุณหมอที่คลินิก และได้ไปเจาะเลือดที่แลบซึ่งเบื้องต้นหมอได้บอกว่าตนเองมีภาวะเลือดซีด ซึ่งก่อนหน้านี้จากการตรวจที่ผ่านมาตนเองก็มีอาการแบบนี้แต่ว่าไม่มีผมร่วง และไม่มีอาการอะไรใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แล้วหมอก็ให้ยามาทาน ซึ่งตนเองเสียค่ารักษามาเองทั้งหมด บางครั้งเงินไม่พอก็ต้องเบิกล่วงหน้าจากเจ้านายมาก่อน เพื่อที่จะไปหาหมอรักษา ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากมากๆ ไปไหนมาไหนก็อายคนอื่น ตนเองเชื่อว่าเกิดจากวัคซีนอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาผมไม่เคยร่วง ญาติพี่น้องไม่มีใครผมร่วง ตอนนี้อยากได้การรักษาที่ดีก่อน ตนเองต้องการให้ผมกลับขึ้นมาเป็นปกติเหมือนเดิม เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบในจังหวัดภูเก็ตเข้ามาดูแลบ้าง เพราะว่าตอนนี้ลำบากมากทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษา สาวภูเก็ตฉีดวัคซีนบูสเตอร์แอสตราเข็มที่ 3 ผมร่วงเกือบหมดหัว ต้องใส่วิกไปทำงาน ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ